สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอ เอ็ม หนึ่งห้า ดี วาย วันนี้ก็จัดมาอีกแล้วนะครับในเวอร์ชั่นตัวใหม่นะครับของ W-King ลำโพงบลูทูธนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมจะรีวิวไปเมื่อประมาณสัก สี่ ปี ห้า ปีที่แล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นเจนใหม่นะครับทำมาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวเดิมวัตต์เท่ากันนะครับ สามสิบ วัตต์ข้างละ สิบห้า วัตต์ดอก สาม นิ้วนะครับ แล้วก็แต่ตัวนี้เป็นตัวลายการ์ตูนนะครับ ลายตัว music นะครับ แต่ว่าเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้ให้มาเยอะกว่าเดิมนะครับแต่เดิมมันจะให้มาสามประมาณ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ตัวนี้ให้มาให้ดูนะครับ มันจะมืดนิดหนึ่ง ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ body เดิมเลยนะครับ แต่ว่ามันทำเสียงมาใหม่นะครับ กลางแหลมจะเด่นขึ้นมานะครับ แต่ว่าเสียง low ก็เป็นเอกลักษณ์ของ T8 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ body เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมสั่งตัว Line Music มา ตอนนั้นรีวิวไปเมื่อ สองพันสิบเก้า นะครับ ซื้อมาในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วแต่ร้านไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเป็นสีขาวนะครับ ตัวเดิมด้านหลังมันจะเป็นสีดำนะครับ สายก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีโลโก้ด้านบนนะครับ ตัวนี้ฮะพอร์ตเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ตัวแจ็คสามแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จแบตนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มบลูทูธตรงนี้ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเพิ่มเติมมาคือคือมันจะมีตัวอะไรอะ คิว อาร์ code ตัว warranty นะครับ สแกนได้ มันก็มีตัวเลขขึ้นมานะครับ ด้านบนก็ปุ่มเดิมเลยนะครับ โหมดนะครับในการเลือกไม่ว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงเอ้ยลดเสียงเพิ่มเสียง นะครับ ถ้ากดค้างก็จะเป็นเพลงถัดไปนะครับ ตัวด้านกลางก็จะเป็นตัว pause ตัว play นะครับ น้ำหนักเหมือนเดิมเลย นะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ ถือว่า สอง กิโล นะครับ ตัวนี้ อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ สามเดือนสามนะครับ จัดมาในราคาพัน พันกว่าบาทนะครับ เพราะว่าได้ส่วนลดด้วยนะครับ อันนี้ผมรีวิวตอนมืด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเทสเสียงให้ดูอีกรอบหนึ่ง
Max.
อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสาย เอ เอ็กซ์ ให้มาหนึ่งอันด้วย นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สนใจยังไงก็เข้าไปดูใต้ใต้ลิงก์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดสินค้าอยู่เข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับเผื่อ เพื่อนๆสนใจยังไงก็เข้าไปหาซื้อกันได้นะครับ เพราะว่า เป็นตัวดั้งเดิมเลยนะครับ เทียบกับราคาตัว สี่ห้าพัน ได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่า confirm อีกหนึ่งเสียง นะครับ ในเรื่องของเบส แล้วก็ตัวนี้เห็นว่าทำตัวเสียงกลางแหลมขึ้นมาใหม่ด้วย นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้ สวัสดีครับ